เมนูวันนี้เรามาทำพิซซ่า vietnam หน้าปลาทอดครับ ก่อนจะไปสาระเมนูอาหารทำง่ายๆแล้วก็ทิปดีๆอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่ง เพราะว่าวันหน้ามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วยเรามาเริ่มดูองค์ประกอบของพิซซ่า vietnam หน้าปลาทอดกันเลยครับ อย่างแรกเลยก็คือเนื้อปลานิลครับเนื้อปลานิลตรงนี้ผมใช้แค่ครึ่งตัวเท่านั้นเองนะครับตรงนี้เนื้อปลานิลก็เอาก้างออกเรียบร้อยแล้วล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเช่นกันเดี๋ยวเราจะไปคลุกกับเกลือแล้วก็แป้งอเนกประสงค์ก่อนที่จะไปทอดนะครับเพื่อที่ว่าจะได้เนื้อปลากรอบๆอร่อยๆแล้วก็เราจะเอาเนื้อปลานี้ไปบดกันอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะมาทำเป็นหน้าท็อปปิ้งกันครับเรามาดูองค์ประกอบต่อไปครับ อีกส่วนหนึ่งแน่นอนเลยก็คือตัวแป้งบั๋นจ่างนะครับแป้งบั๋นจ่างหรือว่า Rice Paper ที่เขาบอกไว้ก็เป็นแป้งแบบนี้นะครับหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปจะเป็นแบบกลมหรือเป็นแบบสี่เหลี่ยมก็มีแล้วแต่เลือกนะครับว่าอยากจะใช้แบบไหน นอกจากเนื้อปลาที่ทำเป็นท็อปปิ้งแล้วนะครับก็ยังมีส่วนประกอบอื่นๆเพื่อที่จะมาเสริมรสชาติให้ด้วยเช่นกันที่มีก็คือปูอัดครับปูอัดตรงนี้ก็เป็นชิ้นๆนะครับก็ฉีกให้เรียบร้อยมีชีสนะครับชีสประเภทชีสขูดก็จะง่ายยิ่งขึ้นเพื่อเอามาโรยด้านหน้าแล้วก็จะได้ ตัว pizza ที่ค่อนข้างจะมีชีสทั่วถึงนะครับหรือถ้าหากว่าไม่มีใช้ชีสแผ่นแล้วก็ซอยเป็นชิ้นๆก็ได้แต่พยายามวางให้ทั่วๆแล้วกัน หมูหยองใส่เสริมรสชาติได้นะครับแล้วก็มีตัวต้นหอมซอยนะครับเพื่อที่จะโรยหน้าอีกอันหนึ่งก็คือตัวไข่ไก่ครับไข่ไก่นี่หนึ่งฟองต่อหนึ่งชิ้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันว่าจะทำกันยังไงบ้าง ผมเสริมเข้ามาอีกอย่างตรงนี้ก็คือตัวใบโหระพาครับเดี๋ยวเราเด็ดใบโหระพาโรยด้านหน้าด้านบนนะครับเพื่อที่ว่าจะได้มีกลิ่นหอมแบบสมุนไพรสมุนไพรด้วยอีกเช่นกัน แล้วก็สุดท้ายที่จะต้องลืมไม่ได้สำหรับพิซซ่า vietnam ก็คือ ซอสพริกครับแล้วก็ตัวมายองเนสซึ่งทั้งสองอย่างนี้เดี๋ยวจะมาราดหน้าด้านบนนะครับเพื่อที่ว่าจะได้มีรสชาติของ pizza อร่อยยิ่งขึ้นและเมื่อทุกอย่างพร้อมกันเรียบร้อยแล้วเรามาเตรียมคลุกเนื้อปลากับเกลือแล้วก็แป้งอเนกประสงค์เตรียมทอดปลากันครับ คลุกเนื้อปลากับเกลือเพื่อลดความคาวครับ คลุกกับแป้งอเนกประสงค์เล็กน้อยเพื่อที่ว่าเวลาเราปลาไปทอดน้ำมันจะได้ไม่กระเด็นครับ ตั้งน้ำมันเตรียมทอดปลากันได้เลยครับ สำหรับการทอดเนื้อปลานะครับเพื่อให้ได้เนื้อปลาที่กรอบอร่อยเนี่ยก็ควรจะทอดนานนิดนึงให้เนื้อปลานี่ค่อนข้างจะเหลืองเกรียมเกือบไหม้เลยทีเดียวเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาเนื้อปลานี้ไปบดอีกทีนึงก็จะได้เนื้อปลาที่กรอบอร่อยทั่วถึงกันนะครับ ได้เนื้อปลาทอดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ทิ้งเนื้อปลาให้เย็นสักครู่หนึ่งแต่เดี๋ยวเราเนื้อปลานี้เข้าเครื่องบดกันครับ เนื้อปลาบดค่อนข้างละเอียดเลยนะครับเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราไปโรยหน้าตัวพิซซ่าแล้วจะได้ทั่วถึงหน่อยไม่ได้เป็นชิ้นๆกันมากเกินไป เครื่องทั้งหลายที่เตรียมไว้สำหรับโรยหน้าพิซซ่านะครับก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วปลาหมูหยองชีสปูอัดไข่แล้วก็ตัวต้นหอมซอยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกอย่างพร้อมเราตั้งกระทะเตรียมย่างตัวแผ่นบันจ่างกันได้เลยครับ ปกติการทำบันจ่างครับเขาก็ใช้เป็นเตากริลนะครับเพื่อแบบว่าเป็นตะแกรงตะแกรงสำหรับย่างแต่ว่าถ้าหากว่าไม่มีเราใช้กระทะแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับตั้งกระทะเข้าไปใช้กระทะท้องแบนแล้วก็วางที่แผ่นบันจ่างเข้าไปให้เต็มๆหลังจากนั้นเปิดไฟอ่อนๆนะครับพอให้แผ่นมันค่อนข้างย่างสักแป๊บหนึ่งเริ่มเริ่มบิดเริ่มเริ่มเป็นรูปแล้วเราก็ตอกไข่ใส่ลงไปได้เลยครับ พยายามกระจายไข่ให้ทั่วบันจ่างนะครับ หลังจากนั้นก็โรยต้นหอมซอยครับไปทั่วๆโรยเนื้อท็อปปิ้งของเรานะครับ กระจายทั่วๆก็จะได้กินกันทั่วถึงนะครับ ปูอัดเรียบร้อยแล้วหมูหยอง อยากใส่แค่ไหนก็ตามใจชอบได้เลย ชีส เอาให้แน่นๆกันไปเลย หลังจากนั้นก็ใบโหระพาครับ หลังจากที่ทยอยใส่ทุกอย่างเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเนื้อปลาหมูหยองตัวชีสตัวปูอัดนะครับแล้วก็ตัวใบโหระพาที่เราใส่เข้าไปข้างบนก็ปล่อยให้ย่างไปเรื่อยๆครับย่างไปสักครู่หนึ่งจนกระทั่งตัวแผ่นบันจ่างเนี่ยเริ่มเริ่มสุกนะครับโดยเฉพาะตัวไข่เริ่มสุกก็สามารถเอาขึ้นมาได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้พิซซ่า vietnam ครับหรือว่าบันจ่างเนืองนั่นเองก็เป็นพิซซ่าหน้าปลาทอดที่เราทำกันไว้นะครับน่าจะอร่อยเลยทีเดียวอีกนิดนึงเพื่อที่จะทำให้เรียบร้อยก็คือมีมายองเนสแล้วก็ซอสพริกด้านบนครับ เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับลองทำกันดูเมนูนี้ทำไม่ยากเลยทีเดียวครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยและต้องขอขอบคุณปอเจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆสำคัญที่สุดพันธุ์ปลาดีๆมาให้เกษตรกรไทยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วย ลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ แกะก่อนก็ดีเนาะ